สวัสดีครับท่านผู้ชม วันพุธที่ ยี่สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ ได้เดินทางรับกิจนิมนต์นอกสถานที่นะครับ ช่วงนี้หลวงตาบุญชื่นจำพรรษาอยู่ที่ป่าช้าบ้านคำศรี ตำบลหนองบัว อำเภอหนองกรุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นพรรษาที่ สิบหก ของหลวงตา แต่ในวันธรรมดาปกติหลวงตาก็จะรับกิจนิมนต์ เดินทางไปรับกิจนิมนต์บริเวณใกล้เคียง เดินทางไปเช้าและก็กลับมาสวดมนต์ทำวัดเย็นที่ป่าช้า วันนี้ก็เช่นกัน ตลอดทั้งอาทิตย์นี้ก็จะอยู่ที่อำเภอเมือง โดยหมุนเวียนไปตามตำบลต่างๆ วันนี้มาที่เทศบาลตำบลหลุบ อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ บรรยากาศการเตรียมการของเจ้าหน้าที่ของข้าราชการเนี่ยก็คึกคัก ช่วงนี้ก็เป็นช่วงใกล้ที่จะถึงวันออกพรรษาด้วยนะครับ ในช่วงจำพรรษาเนี่ยพระสงฆ์ต่างๆก็จะจำอยู่ที่วัดเป็นหลักเป็นแหล่ง ไม่ได้เดินทาง ไม่ได้เดินธุดงค์ ชาวบ้านส่วนราชการก็เลย นิยมที่จะนิมนต์พระมาบิณฑบาตทำบุญ ในสถานที่ราชการ แต่ถ้าเป็นช่วงออกพรรษา พระ จะเดินทางนะครับ เดินทางไปทัศนศึกษา เดินทางธุดงค์ หรือเดินทาง ไปเยี่ยมญาติในสถานที่ต่างๆนะครับ พระนี่ก็มี ญาติพี่น้องเหมือนกันนะครับ อาจจะเดินรับจิตนิมนต์สถานที่ไกลๆ ไปนอนพักนอนค้าง ในสถานที่อื่น ก็อาจจะไม่อยู่ที่วัด หรือจะรับกิจนิมนต์สถานที่ไกลๆ ไปแสดงพระธรรมเทศนาไปประกอบพิธีทางศาสนกิจอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าพระไม่ได้อยู่ กับที่นะครับ ส่วนราชการที่จะนิมนต์พระมานี่ก็ ต้องรอในช่วงเข้าพรรษา ถึงจะสะดวกต่อการ นิมนต์พระมาประกอบศาสนกิจนะครับ วันนี้ก็เช่นกัน ชาว เทศบาลตำบลหลุบนี่ก็ได้เตรียมการเตรียมต้นผ้าป่า ต้นดอกเงิน ถวาย ผ้าป่ากับหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธในสถานที่ราชการนะครับ เราก็จะมีบรรยากาศ ให้ชมกัน สำหรับการถวายผ้าป่าเนี่ยจะถวายได้ตลอดทั้งปี ทั้งเข้าพรรษาออกพรรษา แตกต่างจากการถวายผ้าพระกฐิน จะถวายต่อวัดถวายได้เพียงครั้งเดียว ในวันออกพรรษานะครับจะมีช่วงฤดูการถวายผ้าพระกฐินอยู่ บุญกฐินก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่ บุญพระป่าก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่เช่นกัน การทำบุญทุกอย่างก็ย่อมได้รับผลบุญ วันนี้ชาวบ้าน นิมนต์หลวงตาบุญชื่นมา บิณฑบาต ฉันภัตตาหารเช้า และก็จะได้ร่วมกันถวายพระป่ากับหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ วันนี้เราจะไปดูบรรยากาศที่เทศบาลหลุบพร้อมๆกันครับ
ครับหลวงตาก็ ครับก็บรรยากาศที่หลวงตาเดินทางมาถึงนะครับก็คือมี ครับก็เป็นภาพบรรยากาศ
ถ้ามีนะครับขอเรียนเชิญนะครับ
เทศบาล
เจ้าหน้าที่ทางเทศบาลนะครับ
ตำบลหลุบนะครับ ก็
ให้ท่าน
เป็นบรรยากาศที่คลึกครื้นนะครับเพราะในขณะนี้หลวงตาก็จะ
มารวมตัวกันอยู่ที่ ท่านนายกนะครับ ตอนนี้
ถึงเวลาที่จะออกรับบิณฑบาตนะครับ ก็มีญาติโยม มาเพื่อรอ ใส่บาตร
เจ้าหน้าที่ถ้าใส่บาตรแล้วนะครับที่ทางเทศบาลนะครับ เพื่อที่จะ
ครับก็จะเป็นแถวของ
รับซองออกจากบาตรหลวงตานะครับให้
คณะผู้บริหารนะครับท่านนายกท่าน
พอใส่บาตรแล้วก็มาช่วยกันนะครับ
สมาชิกแล้วก็ท่านผู้นำชุมชนนะครับ
สำหรับวันนี้นะครับเป็นโอกาสที่เป็นมงคลที่ดีนะครับ
กำนันผู้ใหญ่บ้าน
ผมก็ขอให้ท่านนะครับ
ครับวันนี้ท่านก็ได้
ในการใส่บาตรวันนี้นะครับ
เตรียมมาใส่บาตรกับหลวงตา
ก็ขอให้ท่านตั้งหลวงตาได้มาจำพรรษา สำหรับปีหน้ายังไม่ทราบนะครับว่าหลวงตาจะจำพรรษาที่ไหนแต่หลังจากออกพรรษาแล้วหลวงตาก็จะ ตั้ง ไม่รับเงินนะครับและกองไตรมาเป็นสะพานบุญให้กับพี่กับน้องในการใส่บาตรนะครับที่สำคัญที่หลวงตา มาที่นี่นะครับสะพานบุญให้กับพี่น้องในการสร้างอาคารโรงพยาบาลญาติโยมในการสร้างอาคารโรงพยาบาลนะครับ สำหรับบัญชีนี้นะครับไม่ใช่บัญชีของหลวงตานะครับเป็นบัญชีสร้างอาคารโรงพยาบาลกับพี่กับน้องมาบอกบุญให้กับพี่กับน้องมาเป็นสะพานบุญให้กับท่านได้สร้างอาคารโรงพยาบาลอำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนอกหรือข้างในก็ได้นะครับตามสะดวกสบายนะครับ เมื่อเราใส่บาตรเสร็จแล้วเราก็จะร่วมกันนะครับในการ
อะระหะ สีลวันตัสสะ โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนพันเต
สีลวันโต
สีลวันโต
อิมานิ
อิมานิ
สัปปริวรานิ
ปริวารานิ
ภัตตานิ ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
เอกรัตตัง
เอกรตัง
อิตายะ
อิตายะ
สุ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร กับทั้งของอันเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ผู้ทรงศีลจงรับ ภัตตาหาร กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลายสัตว์ทั้งหลาย จงมีส่วนได้รับ เมื่อรับแล้ว ผู้มีความทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ผู้มีสุขแล้ว ขอให้มีสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยทั่วหน้ากันด้วยเถิด ขอเชิญอนุโมทนาสาธุการพร้อมกันครับสาธุ สาธุ สาธุ อนุโม ทามิ เมโยโหตุ
ฟองน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวเมวะอิโตทินาเปตนะอุปกัปปติ ทานที่ท่านอุทิศได้แล้วในโลกนี้ ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ดูแลโลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้น อิสิตาปริตังตุมัง ขออิทธิผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว อิปะเมวัสมิสัตตุจงสำเร็จโดยสัพพรัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนรโสยถา เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณิโชติรโสยถา เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพีติโยวัชันตุความจรัยทั้งปวงจงมาลาดไป สัพพะโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน โยคีทีคายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีริสานิจังพุทธาปจายโน จัตตารโอรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง ทำที่ประการแก่อายุวันนะสุขภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ ภวัตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอนุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอนุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอนุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัตตาโสทิภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ